นี่แหละครับคือถนน ตากสิน เราเดินขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าครับ นี่คือบิ๊กซีดาวคะนองนะครับ คือ เขากำลังก่อสร้างทางรถไฟ ข้ามนะครับ นี่ก็ทางเข้าบิ๊กซีแหละครับ เพื่อนๆมาเดินดูบิ๊กซีแห่งนี้หน่อย มารีวิวถนนตากสินให้ดูนะครับว่ารถติดมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้คนเลิกงานนะครับ อันนี้คือรถเมล์ประจำทางนะครับ นี่เราถ่ายด้านล่างเดี๋ยวได้ขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มารีวิวถนนให้ดูนะครับช่วงนี้ เวลาประมาณ 18 นาฬิกากว่าๆนะครับ มีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่ร้านหนึ่งเดี๋ยวจะลงมาถ่ายนะครับ นี่เราเดินขึ้นสะพานลอย ข้ามบิ๊กซีนะครับ ขึ้นไปดูรถ ข้างบนติดไม่ติด นี่คือบนสะพานลอย นี่จะรีวิวให้ดูนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะไปวงเวียนใหญ่นะครับ รถก็ ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะ รู้สึกจะขามาจากวงเวียนใหญ่นี่จะติดกว่านะครับ อันนี้คือไปวงเวียนใหญ่นะครับ เดี๋ยววันหลัง ป๋าอ๊อดจะไปเลาะวงเวียนไหนอีกวงเวียนใหญ่นะครับ จะไปเลาะพาไปเลาะวงเวียนใหญ่ให้ดู ถนนลาดหญ้า อันนี้ขามาจากวงเวียนใหญ่รถจะติดกว่านะครับ เดินขึ้นสะพานมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะนี่โอ้สะพานลอย เดี๋ยวนี้เราจะมาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้คือทางไปบางปะแก้วนะครับ จะออกพระรามสอง เส้นนี้ติดแต่ขาออกนะครับ ขาเข้ามาจากพระรามสองไม่ติดนะครับ อันนี้คือ ไปบางปะแก้ว เลี้ยวออกพระรามสอง ไปถึงมหาชัยนะครับเส้นนี้ รู้สึกว่าขาออกจะติดขาเข้ามากรุงเทพไม่ติดนะครับ ด้านนี้ก็ไปวงเวียนใหญ่นะครับ มารีวิวให้ดูก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าอ๊อดนะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิว ก๋วยเตี๋ยว อร่อยอร่อยให้กินหน่อย ก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำครับไม่กินนานแล้ว ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเอาของอร่อยให้หน่อย
จ้า
หมดยัง
จ้ามีเยอะเมาอันเนี้ย
เฮ้ยบ่ได้มาโดนแล้วเด้
จะไปยืดใส่ละจ้า
ข่อยก็หยุดสานาคือเก่าหั่นล่ะ
เราคือใครก็ได้ผู้ใดเบิ่งอยู่
ไปลง YouTube เด้อ
นะ
โฆษณาร้านได้เด้อ โฆษณาร้านได้
จ้า
เปิดจังโมง
ฮะ
เปิดจังโมง
9 โมงเช้าจ้า
ถึงจังโมง
ทุ่มครึ่งจ้า
เอาเส้นมีเด้อ
จ้า
เส้นมีร่วมน้ำใส
เนื้อบ่
เอาใส่ถุง
แต่ทุกอย่างป่ะจ้า
ทุกอย่างไม่ได้กินโดนแล้ว หันผู้ใดอยากก็มาเด้อ
ว่าออกจะขับเลยเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอยู่ดาวของน้องมีหม่องเดียวล่ะสิ
จ้า
อร่อยอร่อยบ่ได้กินโดนแล้ว
แซ่บแซ่บ
เปิดมาดีโดนแล้วต้องเป็นจัก30 ปีแล้วมั้ง
ดูตาเพิ่นยกตึกไข่
ผู้ไหนว่านี่เนื้อเปื่อยแซ่บๆเลยนี่
แซ่บยาย
เปิดเบิ่ง YouTube เด้อ ส่องป๋าอ็อตพาเลาะ
เดี๋ยว
เพราะ
จะไปเฮ็ดเรื่อย
ข่อยเปิดเขาก็เปิดอีก3 มื้อนี่
เดี๋ยวโอ้คนเขาไปเบิ่งหลายเด้อเนาะ
อยู่ บ่อยเขาก็ได้เปิดท่านได้เบิ่งเขาก็ลง2คลิปหนึ่ง หาเฮ็ดเพราะมันอยู่ว่างๆจะเทียนหยัง
จ้า
ให้เรียนแบ่งสละ เนี่ยผู้ใดอยากมาได้เด้อนี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยที่สุดในดาวคะนองมีอยู่เจ้าเดียวนี่แหละ ชัยทิพย์ชื่อร้านเพิ่นน่ะมาโลด นี่ตรงตีนสะพานลอยตรงเนี้ย ข้างบิ๊กซีอ่ะมาได้เลย
มีดาว
ข้างบิ๊กซีดาวคะนอง ราคาย่อมเยา สูตรพิเศษ นี่ดูราคาได้เลย เนี่ยชัยทิพย์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวน้ำใสน้ำข้น
เอ๊ะกดดูเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้
50 60 70 มีหมด ร้านก็สะอาดเนี่ยเห็นไหม แต่ถ้ามาตอนเที่ยงคนเต็มนะนี่ เปิดจังม่วงเกาะ
9 โมงเช้าจ้ะ
จักบาท
60 บาทจ้ะ
อย่าลืมกดไปเบื้องให้เด้อ
โอเคเลยกดเข้าไปดูไปกดกระดิ่งให้
ป๋า ป๋าอ็อตพาเลาะนั่น ส่องเขาก็เปิดได้ 20,000นี่ล่ะ
โอเคเดี๋ยวจะเข้าไปดู
สติไทยเรียนเดี๋ยวนี้ล่ะเขาว่ามีไปใส่เนาะ
จ้า
ว่าได้ออกทงไห้ทงหน้าคือเขา พวกให้อยู่บ้านนอกเขามีทงไห้ทงหน้าเนาะ
รถแถวบ้านเท่าแล้ว
ไปรีวิวไปตึกแหหาปลากันพุ่นน่ะ
แต่รีวิวไหวน้ำสักทีละ
ตอนนั้นสนามคนปิดหรอก
นิดแล้วนะ
มื่นก็ยังสิรีวิวเขาตีเทนนิส
เดี๋ยวไม่ได้
มีแต่สนามเทนนิส
เออ
รีวิวสนามเทนนิส
จ้า
สั่งป๋าอ็อตพาเลาะเด้อ
จ้า
สิ่งกันคันมีคนติดตามก็สิมาอุดหนุน บายบายกล้องบายบายกล้องให้เป็นเนี่ยโอเค
ค่ะ จ้า เรา
ครับ เนี่ยครับก๋วยเตี๋ยวประจำ ผมมาซื้อประจำอร่อยด้วย ชัยทิพย์เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ นี่ก็ลงมาจากข้างล่างแล้ว ทีนี้ก็จะเดินไป ซื้อของเซเว่น อาหารให้แมวด้วยนะครับ ตอนนี้คนก็กำลังกลับบ้าน อย่าลืมนะครับ กดฝากช่องป๋าอ็อตด้วยนะครับ นี่คือบิ๊กซีดาวคะนองนะครับ บิ๊กซีดาวคะนอง นั่นแหละครับคลิปนี้ก็ คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเราค่อยว่ากัน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับคลิปนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ